สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมนะครับสำหรับวันนี้จะมารีวิว SHODO-X Kamen Rider นะครับสำหรับชุดนี้นะครับจะเป็นชุดที่ 10 นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ชุดนี้จะมี 2 ตัวที่จะเป็น Rider kabuto นะครับนี่นะครับ kabuto ธรรมดา kabuto Hyper Form นะครับแล้วก็ชุดรถของ super 1 นะครับส่วนอีกกล่องนึงจะเป็นกล่องนี่นะฮะกล่องนี้จะเป็นกล่อง option นะครับมือของ super 1 แล้วก็อาวุธของ kabuto เกราะส่วนของ Hyper Form เวลาใช้ท่าไม้ตายนะครับผมคือ Hyper Form เวลาใช้ท่าไม้ตายเนี่ยอกเขาจะเปิดแล้วก็กางปีกอะไรอย่างนี้นะครับจะเป็นชุด part เสริมนะครับผมและอาวุธว่างั้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันทีละตัวนะครับสำหรับตัวแรกนะครับก็เป็น Kamen Rider Super One นะครับคือรูปร่างเขาก็ยังมีความติดผอมนะคือ body เนี่ยยังทรงเดิมๆอยู่แหละไม่ได้ปรับเปลี่ยน body อะไรนะครับสีเงินนะครับทำออกมาได้แววแววเชียวครับสีดำเลอะเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็ Candy Toy นะครับมันก็ประมาณนี้แหละโอเคเข้าใจดีนะครับทำสีตัว V ที่ถุงมือมาให้นะฮะตัว BS นี่เขาไม่ทำมาให้นะครับหัวเข็มขัดก็แต้มสีดำมาให้จริงๆไม่แต้มสีดำสีก็บอกว่าทำสีเงินแล้วเว้นส่วนสีดำให้ครับขอบตรงนี้ไม่ได้ทำสีเงินให้นะฮะด้านหลังไม่ได้ทำสีเข็มขัดให้นะครับก็ตามสไตล์เขานั่นแหละครับสำหรับจุดขยับนะครับก็หัวนะฮะหมุนได้รอบทิศเลยเงยได้ไม่มากนะครับเงยได้ไม่มากแขนได้สุดหมุนได้นะครับต้นแขนหมุนได้นะฮะมือก็ถอดได้ครับแขนอีกตอนนึงหมุนได้ถอดได้นะครับซึ่งเพื่อก็คงทำเพื่อให้เป็นแบบขับมอเตอร์ไซค์ละมั้งมันถึงทำสองตอนนะความฝืดเขาโอเคครับแน่นครับแน่นหนาดีฮะค่อนข้างฝืดมากเลยล่ะฝืดจนบางครั้งก็เสียวๆนะยกนะครับแหกขาได้แล้วก็นี่ประมาณนี้เท้าก็บิดได้นิดนึงประมาณนี้นะครับต่อมาเป็นรถของ super 1 นะครับผมรถของเขาอะก็ออกแบบมาสวยดีแต่ประกอบยากเหมือนเดิมนะครับในกล่องนี่มองไม่ <laughs> ตัวอักษรหรือรูปมันเล็กมากเลยเล็กจนต้องใช้แว่นขยายนะ ตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นยางนุ่มนิ่มนะฮะงอได้ ซึ่งเวลาอยู่ในกล่องแล้วมันจะบี้ๆแล้วเขามันจะงอๆหน่อย ก็วิธีแก้นะครับ ไปแช่น้ำร้อนแล้วก็ แช่ด้วยน้ำเย็นตามนะครับ ให้เขามันแข็ง แต่ผมยังไม่ได้แก้เลยนะ อยากให้มาดูแบบสภาพเดิมๆก่อน ค่อยแก้นะครับ นี่นะครับรถเขา ถือว่าสวยนะครับ ต้องประกอบเองนะครับ ถือว่าสวยนะ แต่ก็อยากได้รถฮาร์เลย์อ่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะผลิตไหม ขาตั้งนี่แอบแข็งนะครับ ยังไงก็ ถ้าผลิต มาก็มันก็จะแข็งที่สุดแล้วมั้ง รุ่นนี้ ใครต่อแล้วก็ต้องระวังส่วนนี้นะครับ ตัวถัดมา Kamen Rider Kabuto นะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็น Kamen Rider Kabuto Mask Form นะครับ ทำออกมาได้โอเคนะ ระดับหนึ่ง ติดเพียงแต่ความรู้สึกว่ามันผอม ผอมมากๆ <laughs> ทำไม ผมชอบติดเรื่อง figure ผอมเนาะ แต่จริงๆแล้วคือผมก็เข้าใจแหละมันเป็นสไตล์นะครับ สไตล์ figure action figure ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบทำให้ figure มันดูผอมๆอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสไตล์ส่วนตัวของเขาแหละ รูปร่างนะครับ เหมือนเดิมกับเวอร์ชัน VS เลยนะครับ มีความต่างแค่จุดเดียวคือนี่ฮะแหกขาได้นะฮะ นอกนั้นเหมือนเดิมเลยครับ ติดผอมยังไงก็ผอมอย่างนั้นเลย นะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ รูปร่างแบบเดิมเลย นะครับ เรื่องสีนะครับ ก็ ความสีเขาเนี่ยเขาจะทำสีแววแววกับ VS นะ ทำสีก็เลอะ นี่ของผมนี่แจ็คพอต ตรงหน้าอกเยอะมาเชียว ไปตีกับใครมาเหรอนะ หัวเข็มขัดก็ทำสีขาวให้นะครับ นี่ก็ทำสีให้นะ ขาก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง ก็ยังคงเช่นเคยไม่ทำสีเข็มขัดให้นะ แหมใจดีหน่อยสิลุงบัน สำหรับจุดขยับ kabuto นะครับ หัว หมุนได้รอบนะครับ อ๋อเขาเป็นยางนะฮะลืมบอกมันนุ่มนิ่มไม่ต้องกลัวหักนะครับ หมุนได้ เงยได้นะฮะแต่ก็ไม่ได้มาก แขนแน่นอนว่า เกาะไหล่ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ พอไม่เคยเปลี่ยนปั๊บการยกแขนมากๆตรงนี้มีความเสี่ยงที่จะขาดในอนาคตหรือไม่สามารถคืนรูปได้ นะครับจุดนี้ต้องระวังนะ หมุน งอ นะครับแล้วก็หมุนเข้ามา แล้วก็จุดที่คิดว่าอนาคตตรงนี้ตรงมือเนี่ยน่าจะหลวมนะฮะน่าจะหลวม แต่ตอนนี้ยังแข็งอยู่นะ ประมาณนี้ฮะ เอว หมุนได้ไม่มากครับหมุนซ้ายขวาไม่ได้มากก็ก้มได้ประมาณนี้ เงยได้เยอะอยู่นี่แต่ก้มได้นิดเดียว ขาแหกได้นะ ยกสูงได้ครับนี่ อย่างนี้ก็เลยทีเดียว นี่นะครับ โอเคสำหรับจุดขยับและ kabuto Hyper Form นะครับ kabuto Hyper Form ตัวนี้นะครับ body จะคล้ายกับตัว kabuto มากๆเลยนะครับ เสมือนว่า <laughs> น่าจะเอาดีไซน์เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะติดผอมเอาเช่นกันนะครับต้นขาเนี่ยรีบมาเชียว นะ จะไม่รู้จะรีบไปไหนเนาะ <laughs> เป็นมุกนะครับ ก็ นั่นแหละความผอมของเขานะครับก็นิดนึงก็จะ รู้สึกผอมแต่ถ้าถามผมอะ คือถ้าโพสท่าสวยๆมันก็โอเคแหละสำหรับตัวนี้นะ ประมาณนี้โอเคเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ งานสีฮะก็ เยิ้ม นะ นี่ของผมเจอเยิ้มอย่างนี้ แล้วแต่ดวงเลยรีวิวบางคนนี่หน้าเยิ้มหนักมากก็มีนะแต่ผมโชคดีที่หน้ายังสวยอยู่แต่มาเยิ้มตรงเกาะ อกเนี่ยฮะ แล้วแต่โชคครับแคนดี้ทอย ก็ประมาณนี้แหละสี มันก็จะเลอะๆหน่อย นี่นะครับด้านข้าง ขานะครับ ขานี่ทำสีได้ ไม่ครบ มากๆเลยตรงนี้ทำไมไม่ทำสีเงินล่ะ <laughs> kabuto ธรรมดามาสฟอร์ม ยังทำให้นะแต่นี่ไม่ทำให้เอียงวะ จะงกไปไหน นะครับนี่ทำสีเกิน แหมเพิ่งบ่นว่างกเนี่ยเจอสีเกินละใจดีทำเกินมาให้ ทำเกินขอบมาให้ นี่นะ รองเท้านะฮะไม่ทำสีให้นะครับคือมันต้องมีสีแดงด้านหนึ่งอ่ะ แต่ไม่ทำให้ ด้านหลังนะครับ ไม่ทำสีเข็มขัดให้ไม่ทำสีตรงนี้ให้นะ เขาจะมีความยางๆนิดนึงมันจะนิ่มๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหัก เช่นเดียวกันนะครับคือยุคใหม่แล้วเนี่ยเขาเนี่ยมัน จะนิ่มๆหมดแล้วจะไม่มีหักแล้ว อย่างตัวเมื่อกี้ ตัว super 1 นะก็เขานิ่ม แต่ความเขานิ่มของเขาข้อเสียคือถ้าเราไปวางแล้วกดทับมัน มันก็จะเขาเบี้ยวนะแก้ได้ด้วยการไปจุ่มน้ำร้อนครับแล้วก็ดัดแล้วก็จุ่มน้ำเย็นนะ ถามว่ายังไงผมก็ว่ามันก็ยังสวยแหละถึงจะติดผอมคือได้อารมณ์ความ SHF เวอร์ชัน1นะครับ Figuarts เวอร์ชันแรกเลยที่มันดูผอมๆนะ แต่ว่าถ้าเราโพสท่าสวยๆมันก็สวยแหละ ส่วนจุดขยับนะครับ หัว แขนก็เมื่อกี้ลืมบอกนะครับคือตัว kabuto Mask Form เนี่ย เกาะไหล่เหมือนเดิมทุกประการคือมันเป็นยางนิ่มซึ่ง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยทุกชุดนะครับคือคุณควรเปลี่ยนได้แล้วมั้งเกาะไหล่เนี่ยมันเป็นปัญหาที่สุดแล้วคือ อนาคตถ้าเราชูนิ้วเนี่ยไอ้ท่า kabuto เนี่ยมันชอบต้องชูนิ้วใช่ไหม ยกแขนเนี่ยพอปล่อยไว้นานๆมันค้างอย่างเงี้ย โอเคนะ คือมันก็มีโอกาสที่จะขาด แล้วก็มีโอกาสที่ทรงมันจะไม่ดัดมาเหมือนเดิมเนาะ ไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมเปลี่ยนเลยเกาะไหล่คิดว่าคงไม่ยอมเปลี่ยนจนเวอร์ชัน3มาแหละ ซึ่งผมเดาว่าน่าจะถ้าทำอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ SHODO-X เวอร์ชัน2 shodo ชื่ออะไรก็แล้วแต่คือคิดว่าเขาคงทำ แล้วก็คง ทำตาใสแน่นอนชัวร์แล้วก็จะมาแก้อะไรพวกเนี้ยพวกเกาะไหล่ ความผอมอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะบนนี้ก็ ต่อมา ความฝืดนะครับจุดขยับ kabuto ตัวนี้ฝืดความฝืดเกือบแน่น มาก คือฝืดเลยแหละ ฝืดขยับทีก็ ฝืดแน่นเชีย ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกจากตัวอื่นคือความฝืดเนี่ยโอเคเราจับแล้วไม่ต้องกลัวหลวม แบบแกว่งมากแต่ว่าพอทิ้งไว้นานๆนะครับอยู่บ้านเราประเทศไทยอากาศร้อนเนาะ ก็คงหลวมขึ้นไปตาม กาลเวลานะครับ นะ นี่นะครับหมุนได้แขนยกได้ครับแต่ก็ติด เกาะไหล่นะ มือนะครับ เอวหมุนได้ก้มได้ ขายกได้ตัวนี้ก็ยังแหกขาได้เช่นกันนะครับ คือจุดขยับเดียวกับ kabuto Mask Form เลยครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย ความฝืดก็พอๆกันเลย ความฝืดแบบเดียวกันเลยนะ โอเคสำหรับตัว kabuto นะครับโอเคคราวนี้มาถึงกล่องสุดท้ายแล้วครับคือกล่องนี้เลยนะอุปกรณ์เสริมนะ ก็จะเป็นมือนะครับของ Kamen Rider Super One นะครับ มือก็นี่เลยนะเป็นถุงมือเรดาร์มือไฟมือน้ำแข็งมือจรวดก็ว่ากันไป นี่นะครับซึ่งจุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตนะ คือ มือเขาเป็นมือตอนเดียว นะครับ ซึ่งไอ้มือตอนเดียวเนี่ย มันควรที่จะไปอยู่ใน VS นะ SHODO-X อ่ะมันมือสองตอนแล้วพี่ ทำไมพี่ไม่ทำมือสองตอนนะเฮ้ยมันมือสองตอนแล้ว เฮ้ยพี่ยังมือตอนเดียวอ่ะเฮ้ย <laughs> แล้วก็พวกนี้นะครับ จะเป็น part ของ kabuto นะ นี่ดาบ Perfector นะครับ เอามือเสียบค้างไว้ซะงั้นอ่ะ ผมมาเสียบไว้เองนะครับอันนี้ ครับแล้วก็เกาะไหล่นะเกาะไหล่เนี่ย มันเป็นชิ้นส่วนต้องประกอบเองนะครับคือชิ้นนี้กับชิ้นนี้ซึ่ง ต้องเตือนนะว่ามันหลุดง่ายมันหลุดง่ายจริงๆ ผมก็เลยใช้กาวลาเท็กซ์เหมือนเดิมเนี่ยติดเอาไว้ เพราะมันหลุดง่ายมากผมลองเล่นแล้วมันรู้สึกว่าหลุดง่ายจนมีความเสียวว่ามันจะต้องหลุดหายไปสักทีอย่างแน่แท้ ก็เลยติดกาวไปเลย จบ ชิ้นต่อมานะครับส่วนอก ตอนที่เขา ใช้ท่าไม้ตายนะครับแผ่นอกเนี่ยเปิดในเรื่องนะมันจะชิดกันแล้วก็เปิดออกมา ตรงนี้ จะเรียกว่าไงดีมันอยู่ตรงส่วนแขนกับส่วนขาเขาเวลาใช้ท่าไม้ตายเขาจะกางออกมาเนาะ เนี่ยซ้ายขวา นี่แขนนะครับไอ้นี่ขา แล้วก็ปีกนะครับปีก นี่ก็ปีกนะครับเวลาใช้ท่าไม้ตายก็ปีกก็จะกางออกมาเนาะเป็นเคลียร์ใสนะครับ ไอ้นี่เป็น perfector เหมือนกันครับเป็นส่วนดาบ เอาไว้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตรงนี้นะถอดออกมา เนี่ยถอดออกมาแข็งสละผม ถอดออกมาเปลี่ยนเพื่อที่จะทำเป็นดาบ ธรรมดาโดยที่ไม่ติดพวก อุปกรณ์เสริมพวกเนี้ยพวก sector พวก เนี่ยแมงปอ พวก แมงป่องอะไรพวกเนี้ย โดยไม่มีเขาเนาะก็คือในเรื่องก็เหมือนกับว่าใช้ดาบเปล่านั่นแหละ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ Perfector ตัวนี้นี่มันงอได้นี่ทำเป็นโหมดปืนครับ ทำเป็นโหมดปืนครับ ไม่ทำสีให้นะครับดำๆด้วนๆเลยสีทองกูสาทำให้แต่ก็นั่นแหละ <laughs> อันนี้นะทำเป็นดาบได้เป็นปืนได้ ตัวนี้ เป็นอาวุธของ kabuto นะครับเวอร์ชัน Mask Form นะครับมีเป็นปืนมีเป็นขวานนะครับ แล้วก็เป็นมีดสั้นซึ่ง ไม่ทำสีอะไรให้แต่รายละเอียดก็ถือว่าทำได้โอเคอยู่ ทำได้โอเค นะฮะ อันนี้นะสำหรับการเปลี่ยน kabuto เขานะครับ ก็ ง่ายๆฮะคุณต้องมีเล็บ <laughs> แล้วก็แกะเขามาปุ๊บอ่ะ เลยครับพอ ต่อเสร็จนะครับ Hyper Form มันก็จะเป็นแบบ Full Option อย่างนี้นะครับ ก็จะดูเท่มากๆเลยนะฮะ นี่ สำหรับชุดนี้ผมถือว่า Hyper Form ก็เป็นไฮไลท์นะ <laughs> เพราะมันดูเท่อะจริงๆ รถ Super One ก็โอเค แต่ผมรู้สึกว่า พอ Hyper Form มีปีกใหญ่ๆ แล้วรู้สึกเขาแย่งซีน <laughs> ครับสำหรับ SHODO-X ชุดที่ 10 ชุดนี้นะครับ ก็ยังติดความผอมนั่นแหละ ทั้งคู่คือติดความผอมทั้งคู่นะ ผมรู้สึกว่า คือตัว body ใหม่อะ body ตัวใหม่ๆ ต้องใช้คำนี้ดีกว่า ตัวใหม่ๆ อย่างเบลดเนี่ย คือมันประทับใจผมมากเลย มันสวยมากๆเลย แต่ตัวนี้มันติดผอมอะ คือมันผอมอะ แต่คือถ้าเราโพสท่าสวยๆ มันก็ดูสวยๆ นั่นแหละ หรือคนที่เคยผ่าน Figuarts เวอร์ชัน1มาแล้วเนี่ย มาเล่นอย่างเงี้ยพอมาตั้งดู คือมันก็อารมณ์ Figuarts เวอร์ชัน1เลยนะ คือผอมๆ มันก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ แต่ถ้าใครแบบมันจะกระจี้จะกระจี้เรื่องความผอมหน่อยก็ถือว่าเก็บไว้พิจารณาเนาะ แต่สำหรับผมถือว่าโอเคอยู่ดีนะครับ เรื่องสีเลอะแน่นอนนะ ตามสไตล์ Candy Toy เลอะเยอะ เยิ้มเยอะนะครับ ขาดเยอะนะครับ คือถ้าใคร ทำสีใหม่ได้ paint สีใหม่ได้ แนะนำครับ ถ้าทำใหม่เนี่ย มันจะสวยขึ้นมากๆเลย แต่ก็สำหรับผมแล้วผมก็ถือว่า แบบเดิมๆนั่นแหละ แล้วก็การ paint สีหรือการทำสีเนี่ยวัดดวงหนักมากๆนะครับ ก็แล้วแต่ดวงคุณแบบหนักมากๆใครที่ได้สีแบบเยิ้มเยอะๆนี่ก็ซวยไปจริงๆนะ คือเคยเห็นรีวิวคนอื่นเนี่ยที่ตาเลอะ ตา kabuto เลอะหนักมากๆเนี่ยใน YouTube นะ สำหรับผมก็โชคดีที่ตาไม่ค่อยเลอะแต่เป็นเลอะช่วงตัวช่วงเอวซะมากกว่า แล้วก็สีเกินอะไรเงี้ย แต่ก็พอเข้าใจได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นงาน Candy Toy เนาะมันก็ต้องอย่างนี้แหละ ตามราคา ส่วนรถถือว่าสวย ถือว่าสวย สวยเลยนะครับ ตัว Super One นะฮะ มีความเปลี่ยนแปลงเรื่องหัวที่ผมรู้สึกว่ามันเล็กลง เขาก็เปลี่ยนนะครับ ส่วน body อะไรเนี่ย เดิมเกือบหมด ยกเว้นมือที่ทำมา2ตอน เพราะคาดว่าเอาเองนะครับ คือให้มันสามารถบิดได้สำหรับ ใช้ขับมอเตอร์ไซค์ครับ kabuto Hyper Form ก็นั่นแหละ อย่างที่ผมพูดก็คือ body มันยังผอมอยู่นะ แต่ว่าพอติด option เยอะๆอย่างนี้ แล้วโพสท่าสวยๆนะ โพสท่าดีๆนะ ผมว่ามันก็ใช้ได้เลยทีเดียว ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับชุดนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ